สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องอีท Channel ค่ะ วันนี้อีทกับน้องต้นข้าวพามันพากันมาเที่ยวทะเลค่ะ อยู่บ้านเหงาๆค่ะ ก็เลยพากันมาเที่ยวทะเลค่ะ ไปเดินไปเลยลูก
แกะให้หน่อย
จ้าแป๊บนึง เดี๋ยวอีทจะนั่งกันตรงนี้นะคะ น้องต้นข้าวจะเล่นน้ำตรงนี้ค่ะ
ก็มีปลาด้วยค่ะ
นี่ค่ะ มีปลาด้วยเหรอลูก ไหนปลาอยู่ตรงไหน
เป็นปลาเลยค่ะ
เหรออืมน้องเล่นว่ายน้ำให้ท่านผู้ชมดูสิ
โอเค
ว่ายน้ำก่อน นี่ค่ะ เหงาเหงาพาน้องมาเล่นค่ะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆ ตรงนี้เขาเพิ่งมาไถใหม่ค่ะ เพิ่งทำไหม ปรับดินใหม่ค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้อีกก็จะขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ช่องอี Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ